พุทธังสรณังคัจฉามิ คำสอนที่มีประโยชน์มาก ที่จะช่วยให้เราจะพ้นจากความทุกข์เพราะนี้ก็เป็นอริยสัจที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าดังเอาความทุกข์มาเป็นพระอริยสัจ ธัมมังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้าในปฐมเทศนาของท่าน ท่านตรัสรู้แล้วแล้วก็อบรมพระปัญจวัคคีย์ที่สารนาถท่านก็ยกความทุกข์มาเป็นอริยสัจ สังฆังสรณังคัจฉามิ อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ดูจิตของเราเองนะ ไม่ต้องไปหาอะไรภายนอกพระพุทธเจ้าภายนอกหรือธรรมะภายนอกหรือ พระสงฆ์ภายนอกนะ ถ้าเราอาศัยแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเหมือนที่เราเคยสวด เมื่อกี้นี้เนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วเห็นว่านี่เป็นเรื่องจิตใจของเราเองนะ ไม่ได้เป็นเรื่องสิ่งภายนอกนะ
มหาบัณฑิตหนุ่มชาวอเมริกัน ซึ่งอาสามาสอนหนังสือในประเทศไทยเมื่อ 50 ปีก่อน สนใจร่ำเรียนกรรมฐานกับพระธรรมธีรราชมหามุนี ท่านอาจารย์โชดกญาณสิทธิ จนมุ่งมั่นสละเพศคฤหัสถ์สู่ร่มกาสาวพัสตร์ นับเป็นภิกษุต่างชาติรูปแรกที่หลวงพ่อชาสุภัทโท พร่ำสอนจนมั่นใจในศีลและอาจาระที่งดงาม จึงมอบหมายให้ตั้งวัดป่านานาชาติที่บ้านบุ่งหวาย จังหวัดอุบลราชธานี และสืบทอดพระพุทธศาสนาสู่ประเทศอังกฤษที่วัดจิตตวิเวกและวัดอมราวดีในเวลาต่อมา พระราชสุเมธาจารย์หรือหลวงพ่อสุเมโธ พระมหาเถระผู้อุทิศตนในการบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อสุเมโธ ทุ่มเทอุทิศตนปฏิบัติศาสนกิจด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลายาวนาน ด้วยศรัทธาตั้งมั่นยั่งยืนว่า พระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความร่มเย็นแก่พหุชน ทั้งแดนใกล้และแดนไกล หลวงพ่อสุเมโธให้ความเมตตาต่อยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รับเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในหลักสูตรพระวัดป่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 คือดวงรัตน์จรัสในพระไตรรัตน์สารพิสุทธิ์พุทธสัตว์แผ่ไพศาลขอเทิดคุณสังฆรัตน์นมัสการพระสุเมธาจารย์ด้วยเคารพ